สวัสดี hunter ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้าตัว Savage Omega นะครับเก้าดาวตัวม่วง ดีดดีดนะครับเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวเด็กนะตัวที่หน่ำแนม ตัวที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวกว่านะครับ ส่วนในตัว Savage เก้าดาวเนี่ยมันจะดีดกว่ามากเลยนะครับ เลือดเยอะกว่ามากตาเยอะกว่ามาก แล้วก็โคตรมึน <laughs> และในคลิปนี้ผมก็จะเอาส่วนเพิ่มเติมนะครับ ให้ที่มีอยู่แล้วก็สามารถกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าได้เลยครับ เทคนิคมันก็คล้ายๆกันแต่จะมีอะไรเพิ่มเติมนั้น ต้องไปดูแต่ก่อนจะไปนะครับขออัปเดตบิวกันก่อนนะครับในชุดก็เป็นชุดเดิมครับอาวุธก็เป็นอันเดิมนะครับ นาเจียสองเลสองแล้วก็ดูหน้าหนึ่งแต่จะเปลี่ยนตรงสร้อยนะครับสร้อยผมได้มาใหม่นะเป็นจอยเควสเขา ได้มาเป็นโฟกัสนะครับแล้วก็เบิร์ด แต่อันเดิมจะเป็นโฟกัสแล้วก็ Educator นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยน มาใส่จาก Chain เป็น Challenger แทนนะครับเพื่อเพิ่ม Educator ให้เป็นเวลห้าเหมือนเดิม และ ในตัวเพชรเวลสองนะผมก็เปลี่ยนจากเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็น Coalescence แทน Coalescence เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีของเราขึ้นอีกครับหลังจากที่เราหายจากการติดสถานะนะครับโดยที่ไอตัว Omega เนี่ยทำให้เราติดสถานะ burn เนี่ยไฟไหม้ถ้าเราหายจากสถานะนั้นนะครับมันก็จะทำให้เรามีพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นเองครับ และสิ่งที่เปลี่ยนอีกก็คือ Protection นะครับตัวนี้จะเพิ่ม Divine Blessing ครับ โดย สำหรับผมและไอ้ที่ไม่ผ่านเนี่ยก็คือผมอยู่ไม่รอดนะ <laughs> อยู่ไม่รอดจนถึงหมดเวลาหรือหรือคนอื่นอยู่บนเวลาแล้วมันไม่ผ่านเพราะว่า damage ไม่ถึงอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้อง ลองไปปรับดูนะครับแต่สำหรับผมคือไม่รอดจนครบเวลา <laughs> ก็เลยต้องเพิ่มหลวงพ่อ ดี วาย มานะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ผมอยู่รอดได้นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมมาอีกก็จะเป็น Stun Resistance ครับก็จะใส่เป็นสามเหมือนกันพอดีเลย ในสร้อยผมมันมีให้เพิ่มแต่ถ้าไม่มีมันก็จะใส่ได้แค่เวลหนึ่งเอง ส่วนผ้าคลุมก็ จะแนะนำให้เป็น ใน phase ที่สามนะครับที่มี Nerscylla มานะครับจะมาเปลี่ยนนะครับใส่เป็น Rock Steady เข้าไปเพื่อที่จะยืนตีให้แบบต่อเนื่องยาวนานที่สุดนะครับ ส่วนที่เป็น phase ที่สี่นะผมก็จะกลับมาเปลี่ยนผ้าคลุมใส่เป็น Mending แทนนะครับ เพื่อที่จะรีเลือดของเราเองส่วนสำหรับชุดใหม่นะครับเดี๋ยว ผมขอไปหาส่วนผสมแล้วก็เอาไปทดสอบก่อนนะครับว่า ชุดไหนมันจะ work และเหมาะสม เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับส่วนอาหารก็เหมือนเดิมครับ เอาให้มี Insurance แล้วก็ Moxie ครับ แล้วก็บวกกับ skill Gust ในชุดของเราและสำหรับ hunter นะครับไอ้ support hunter เนี่ย ผมก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหลักๆเนี่ยต้องมีอเลซ่าครับเพื่อเอามาแทงเอามาล่อมอน ถ้าไม่มีอเลซ่าเนี่ย Omega มันจะดีดมากเลยครับ จะกระโดดไปนั่นกระโดดไปนี่ ผมก็เลยเลือกเป็นอเลซ่ามาเดียว ส่วนอีกสองคนเนี่ยก็คือให้มันสุ่มมาเลยครับ <laughs> จะได้แบบหลากหลายนะครับ ไม่เบื่อแบบมีหลายตัว แต่ส่วนตัวของผมชอบโอลิเวียนะครับ โอลิเวียเนี่ยไปเมาะหัวมอนนะครับ Omega เนี่ยมันมึนได้ด้วยนะครับ ติด stun ได้ด้วย มันก็จะให้โอลิเวียนี่เมาะหัวเมาะหัวไปเลย <laughs> ส่วนผมก็จะ tackle เนี่ยผมมีจังหวะที่ tackle Omega มึนได้ด้วยครับ นะครับจังหวะผมปุ๊บ <laughs> tackle Omega มึนก็จะอาการประมาณนี้ครับ ก็จะได้ จังหวะตีเพิ่มให้อีกหนึ่ง หมอ <laughs> เพิ่มเติมการได้รับโล่ครับจากคลิปที่แล้ว อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการขี่มอนนะครับ ถ้าขี่มอนแล้วก็เปิดแผลนะครับ มันก็จะได้โล่ มาใช้อีกหนึ่ง แต่จากที่เล่นกับบอทมาเนี่ยคือมีแต่ hunter นะครับ มีแต่ support hunter ที่ขี่นะครับ ผมไม่ได้ค่อยได้ขี่แต่จริงๆ ถ้าจะขี่จริงๆอ่ะ ให้เก็บไว้ครับ เก็บไว้ตอน phase สี่จะดีกว่า เพราะว่า phase สี่นี่มันจะดีดสุด เอาไว้ขี่ตอนนั้นจะคุ้มมากกว่านะครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยนะครับ ก็คือ item เทคนิคนี่เอง <laughs> มันก็คือ cleanser นะครับ ตัวนี้เราต้องเอาเข้าไปครับ เป็น item สำคัญมากนะครับ Omega เนี่ยมันจะมีท่า น้ำแข็งครับ ท่านี้ทำให้เราขาแข็งเลย แต่ถ้าโดนแล้วเราก็ใช้ cleanser เข้าไปครับ นี่หายอย่างฉับไว พอมาพูดถึง item ก็อยากจะให้เพิ่มเข้าไป อีกนิดนึงครับ ก็จะเป็นตัว Dust of Light นะครับตัวนี้แป้งเพิ่มเลือด <laughs> ผงเพิ่มเลือดให้เพื่อนของเราแล้วก็ให้ตัวเราเองด้วยนะครับ ถึงมันจะเพิ่มเลือดได้ไม่เต็มเนี่ยแต่ว่ามันก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าแบบทุกคนเอามาแล้วก็ช่วยๆกันโปรยผงตัวเนี้ย ก็จะเป็นข้อดีมากเลยครับ ให้เลือดเต็ม มันพกเข้าไปได้ในกระเป๋ามีแค่สองชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เอาของที่ใช้ craft เอาเข้าไปในกระเป๋าเหมือนกันครับ มันก็จะใช้ โกลมแก๊สบัตเหรอ ผมอ่านถูกหรือเปล่าครับ กูดบัคเอเซนครับ ใส่เข้าไปในกระเป๋าเหมือนกันครับ แล้วก็มาตั้งค่าที่ เรเดียวเมนูครับ เนี่ยแล้วก็เลือกแล้วก็ตั้งได้เลยว่าอยากอยากเอาวางไว้ตรงไหนนะครับ สมมติว่าวางไว้ตรงนี้พอมันใช้หมดมันก็จะ craft ให้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ โดยในกระเป๋าผมก็จะมีทั้ง Ancient Potion Max Potion เหมือนกัน มันพกได้แค่หนึ่งอันสองอัน ผมก็เอาอุปกรณ์ที่ใช้ ใช้ craft Ancient Potion ไว้ไว้ในกระเป๋า เหมือนกันกับ Max Potion ครับ เอาของที่ใช้ craft Max Potion เอาไว้เหมือนกัน แล้วก็ Demon Powder กับ Shell Powder นะครับก็ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตี ตัวนี้เพิ่มพลังป้องกัน โปรยไปเลยครับ เพื่อนเราก็จะได้ด้วยนะครับ ของพวกนี้ที่ใช้เยอะๆนะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการฟาร์มของพวกนี้กันนะครับ โอเค รอติดตามกันได้เลย เทคนิคต่อไปก็คือ Thunder Pod นั่นเองครับ โดยเราสามารถ ยิงสวนเข้าไป ยิงสวนถ้ากำลังขึ้นเต่าของ Omega ได้นะครับ ตัว Thunder Pod เนี่ยน่าจะมีเก็บ ที่น่าจะเฟสสองเฟสสามเฟสสี่ มีทั้งสามเฟสเลยครับ ยิงได้ทั้งที่เป็นเลเซอร์ขนาดใหญ่กับหรือเลเซอร์ไอ้ที่เป็นเส้นเล็กๆ ก็ยิง cancel ได้เหมือนกันเลยครับ แต่ส่วนมากแล้วที่เห็นก็ ถ้ามียิงเลเซอร์มาอย่างเงี้ยก็เข้าไปข้างหลัง หรือด้านข้างมันก็ ก็ใช้วาดรูปนะใช้ Pictomancer เอาเรียกเอาได้เลยครับ ตามสะดวก <laughs> ครับเทคนิคต่อไปก็คือ Burst Pod นั่นเองครับ Burst Pod นี้เอายิง Nerscylla ให้มันหงายท้อง นี่ครับเอาเอาไว้ใช้ ตอนที่มันแบบ กำลังโหนใยนะครับ มันก็จะลงมาแบบหงายท้องอย่างนี้เนี่ยรอจังหวะที่มัน กำลังจะโหนใยก็ยิงเลย <laughs> หงายท้อง มันก็จะอยู่ที่ มุมขวานะครับ ถ้าเราหัน หลังใส่เจ้าตัว Omega ตอนที่มันกำลังชาร์จพลังปืนใหญ่อยู่นะครับ โดยหลักๆแล้วก็เอาไว้ cancel ท่ามันเองครับ เอาไว้ขัดจังหวะมัน ห้อยอีกแล้ว นี่ยิงเลยร่วง <laughs> แล้วก็ใส่ไปยังครับจังหวะนี้ เทคนิคต่อไปก็จะเป็นการใช้ Pictomancer นะครับ ผมแนะนำให้เก็บ เลเวลสามเนี่ยเอาไว้ใช้กับ Nerscylla ผมว่าจะคุ้มมากกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องการลดเลือด Nerscylla เนี่ยให้ไวที่สุดนะครับ แต่ที่เห็นคือมันใช้คนเดียวไง แต่ว่า ถ้าเราลงเป็นทีมกับเพื่อนเนี่ยแล้วเอามารวมกัน แล้วเก็บไว้ใช้พร้อมกันทีเดียวสี่คนเนี่ย มันจะลดเลือด Nerscylla ได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ เทคนิคต่อไปนะครับที่ไม่ได้มีในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือการ จัดการกับเจ้าหมัดติดตามเนี่ย Rocket Punch เนี่ย <laughs> นะครับ โดยถ้าเราไม่ได้อยู่ในท่าที่โจมตีหรือท่าที่แบบจะจัดการมันได้ก็ ให้ใช้ง่ายๆเลยก็คือ Slinger ครับ ทำเหมือนเราเก็บของครับ กดเล็งแล้วก็กดเก็บของเงี้ย มันก็หายไป ทำได้ง่ายๆเลยครับ เทคนิคต่อไปนะครับ ที่ผมใช้เล่นคนเดียวนะ เพราะว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยคงจะมีแท้งที่เขาเป็นงานอยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็คือการเปลี่ยน position ครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งที่มอนมันจะชอบไปเล่นตรงที่มันไม่มีกับดักเนาะ ก็ เราไปแย่งมาเลย ไปแย่งอเลซ่ามาเลยให้มัน มาล็อกเป้าที่เรานะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาโซนที่มีกับดักมีของเล่นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ทรัพยากรให้คุ้มที่สุดนะครับ ตรงนี้มีที่หนึ่งนะครับ ผมใช้ดึงโดยการไม่ได้หันกล้องนะผม ผมกดเล็งแล้วก็กดนำแพดเอา ในเฟสสองนี่ก็จะมีอยู่สองที่นะครับ หิน ผมก็จะใช้โดยการไม่ได้เล็งฮะ ดึงลงเลย แบบนี้ สามพัน โคตรแรง มันจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่โดนด้วยนะครับ ถ้าโดนตำแหน่งอื่นๆ มันอาจจะหกร้อยประมาณนี้ แล้วพอเรามาตามแผนได้สำเร็จแล้ว ผมก็จะไปโฟกัสตีที่จุดอื่นนะครับ โดยให้ที่อลิซ่า คืนตำแหน่งให้เข้าไป <laughs> และ Omega ก็จะเปลี่ยนไปอลิซ่าเหมือนเดิมครับ เทคนิคต่อไปนะครับ ก็คือการได้เปิดแผลฟรีครับ ได้ปาดแผลฟรีๆ ก็คือหลังจากที่ Omega จะดีดนะครับ พอดีดเสร็จมันก็จะเหนื่อยครับขาอ่อน มันก็จะเป็น จุดอ่อนให้ไปปาดตรงขานะครับ นี่ ท่านี้นะครับผมยังไม่รู้ว่าจะ cancel มันยังไงนะครับ นอกจากการ ใช้กับดักไง ผมก็ทำได้แค่วิ่งออกมาห่างๆครับ ตอนมันหมุนสุดท้ายแบบ ไม่รอดทุกที <laughs> ถ้าใครมีเทคนิค เพิ่มก็เอามาแชร์กันนะครับ เทคนิคต่อไปนะครับ ก็คือนอนก่อนครับ อย่าเพิ่งลุก <laughs> Omega มันจะมีท่าที่แบบโจมตีต่อเนื่อง อย่างเช่นท่านี้ครับ สไลด์ไปสไลด์มาสามรอบ อันนี้คือเฟสสี่นะ ก็ แนะนำให้นอนลงไปก่อนครับ อย่าเพิ่งขยับอะไรเลย ให้มันไปก่อน แล้วค่อยลุกขึ้นมานะครับ เออ อย่างเงี้ยสามรอบแน่ ไปสอง ไปสามโอเคค่อยลุก งานแล้วค่อยวิ่ง เพิ่มเลือดครับดีๆต่อด้วย เอ็ม อาร์ วี Missile เอากดผิด <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งขี่นก โอเค รอดแล้ว ครับเทคนิคต่อไปนะครับ ผู้เล่นเก่าอาจจะรู้มาแล้วนะครับ แต่เลยเอามาฝากสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเผื่อยังไม่รู้หรืออาจจะลืมไปนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะหันหลังแล้วก็วิ่งเร็วกดกระโดดครับ มันก็จะสามารถจะเป็น ท่าซูเปอร์แมนให้เรารอดชีวิตได้นั่นเองฮะ ถ้าเจอท่าไหนที่คิดว่าหลบไม่พ้นแล้วก็เอาท่านี้มาใช้ได้ครับ สามารถหลบได้ และสุดท้ายกับการใช้ Shield Generator นะครับ นี่ ผมจะใช้ตอนที่มัน เอ็ม อาร์ วี Missile นี่แหละ น่าจะคุ้มที่สุดนะผมว่า ยิงเพราะวิ่งหาเพื่อนเลยครับ วิ่งหา support เลย แล้วก็ยิงใส่ตัวเลย แล้วจากนั้นก็ยืนตีฟรีเลยครับ ใน phase นี้เพื่อนหรือ support เราเนี่ยจะตายกันรัวๆเลยนะครับ ก็ให้เตรียม Dust of Light ไว้นะครับ แล้วก็ นี่แหละ Shield Generator เอาไปใช้ตอนจังหวะนี้ครับ แล้วเพื่อนก็จะวิ่งเข้ามาหาเองนะครับนี่ ถ้า เอ็ม อาร์ วี Missile เทคนิคของผมก็คือ จะสังเกตนะครับ สังเกตแล้วก็เตรียมตัวนะครับ มันจะมีแจ้งเตือนอยู่นะที่หน้าจอด้านขวานะครับ แล้วก็ วิ่งออกมาพ้นวงแล้วก็เรียกนก แล้วก็วิ่งหาพื้นที่ส่วนตัวเลยครับ อย่าไปวิ่งใกล้กันนะ เพราะว่าถ้ายิ่งใกล้กันเนี่ยมันยิ่งวงใหญ่กว่าเดิมครับ คือจังหวะนี้ที่ผมโดนไปดอกไปดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกที่สองเนี่ยผมยังไม่รีบลุกนะครับ เรียก secret มางัดขึ้นแทน มันก็เลยไม่มี damage ครับ อืมหลบไม่พ้น <laughs> นี่ดอกนี้อย่าเพิ่งขยับให้เรียก secret มางัดขึ้นครับ แล้วก็วิ่งไปให้พ้น วิ่งดูแลตัวเอง วิ่งหาระยะ ปลอดภัย อ่ารอดครับ และวิธีรอดอีกวิธีหนึ่งสำหรับ ด่านใหญ่ของผมคือ ความหวังครับ หลบไม่ผ่านแล้ว ผมเลยยืนมอบ กดการ์ดไว้ และดีมาก support hunter เพิ่มเลือดให้นะครับ ที่จริงผมก็วิ่งพ้นนะ แต่ว่าผมจะดึงอันนี้หินลงมา แต่ว่า <laughs> ดึงพลาด โดนเลย เรียบร้อย ผมก็เลยยอม ตั้งการ์ดรอเลย เป็น ตั้งเป็น perfect guard นะ มันจะได้แบบ นี่แล้วเราก็รอด เพราะว่าเพื่อนมี โอยผง เอาจังหวะนี้ เพื่อนอยู่ข้างนอกกันพอดี เอามันตรงขานี่แหละ มันยังไม่แตก <laughs> เพื่อนก็วิ่งมาจะเข้า จะเข้าโล่อ้าวตายพอดี โอเค อ่าครับผม สำหรับเทคนิคนะครับ การล่าเจ้า Savage Omega กันนะครับ ถ้ามีอะไรขาดตรงไหน หรืออยากเพิ่มเติม ตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ